ดูเนี่ยใครเตะวะไอ้จาไหนวะ
พี่ตู่สนาม
จาเตะให้สิ่งอ่ะ
พี่ตู่
จาลูกพี่
จบเลยเนี่ยสนามสุวรรณ
ชื่ออะไรวะชื่อจาป่ะ ไอ้ดู
จ้า
ลูกพี่เนี่ยนะ
จบ
ให้สิ่งอ่ะ เจ็บข้อทุกลูกอ่ะ
เออลูกไอ้ขวัญไอ้จา
เจ็บข้อยังมีลูก
เฮ้ย กายภาพกายภาพ
เมื่อก่อนตกบอลของไม่ธรรมดาใช่ไหมบ่อยอ่ะ ตอนที่เขา
สมควรขนาดเข้าเลย
ใช่ไหม
สักดาเฮ้ยเร็วสักดาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เขาดูเหมือนแกแล้วบอล
เดี๋ยวโอนให้10 บาท
เออ
โอนให้10 บาทเลย